ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของรัตติกาลปัจฉิมยาม คือใกล้ จะถึงส่วนของ อรุณของพระอาทิตย์ เราก็มาทำหน้าที่ กำจัด ขจัดนิวรณ์ ที่มันเป็นเครื่อง ปกปิด เป็นเครื่อง กีดขวาง โดยการทำ เราให้เป็นผู้ตื่น ทำให้มันตื่นทำให้มันเบิกบาน อย่าปล่อยให้ อุปสรรคหรือนิวรณ์มันครอบงำ ปกติอุปสรรคหรือนิวรณ์ ตามรูปการของภาคบัญญัติ ภาคการศึกษา <coughs> ที่มีส่วนของการสมมุติกัน นั้น ก็มีกามฉันทะ ความใคร่ความกำหนัดในกามทั้งหลาย คงจะอยู่ในรูปแบบของการเป็นอยู่ของผู้เกี่ยวข้องกับอริยบถ พยาบาท จิตอารมณ์วิตก ไปในส่วนอกุศลอารมณ์ของบาปธรรม จนทำให้เกิดความรู้สึกมีลักษณะ เรียกว่าอาฆาต ท่านเรียกว่าเป็นส่วนของอุปสรรคถินมิทะ หมายถึงความง่วงงุ่น ความง่วงงุ่นโดยธรรมชาติของ รูปขันธ์มันอยู่ในรูปแบบจำกัด มีเวลาเฉพาะ การพักผ่อน ที่เราเรียกว่าการจำวัด หรือคลายเครียดคลายเกร็งนั้น ถ้ามันมีส่วนของการทำหน้าที่ก็ไม่เกินหกชั่วโมง มันก็จะมีความรู้สึกอิ่มตัว แต่ถ้ามีส่วนของนิวรณ์ มันจะหาความรู้สึกอิ่มตัวไม่ได้ มันจะเกิดความรู้สึกง่วงงุ่น ถึงนอน ตื่นขึ้นก็ยังอยาก ยังมีความรู้สึกง่วง ทำนองนี้เราก็หาวิธีกำจัด ด้วยการมาสาธยายด้วยการใช้เสียงเรานี่แหละ เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่แหละ และก็มีส่วนของการประลบเกี่ยวกับขันธ์ทั้งห้าด้วย กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกมีการตื่นตัว ไม่ใช่ว่าเราจะต้องปล่อยให้ความรู้สึกอันนั้นถือว่าเป็นอุปสรรค ต่อการปรับปรุงพัฒนา ระบบความรู้สึกของกุศลธรรมของเรา แล้วก็หาวิธีกำจัด เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่มีเฉพาะในยุคของเราด้วย แม้แต่ในยุคของครั้งพุทธกาลโน้น ที่เราถือว่า <coughs> อัครสาวก ที่เป็นผู้ถือว่าเป็นกำลังของกองทัพ ผู้กำจัดความมืดเกิดขึ้นจาก กิเลสตัณหา ท่านก็มีอุปสรรคเหมือนกัน พระโมคคัลลา ที่เราถือว่าเป็นผู้หนึ่ง ที่เป็นกำลัง นั้นท่านก็ มีอุปสรรคเหล่านี้เหมือนกัน ไปเจริญ สมณธรรมอยู่ที่บ้านกัลวานมุตตคาม ก็ถูกความง่วงนี่แหละ ประเภทนิวรณ์นี่มันครอบงำ แต่ท่านก็ไม่ท้อแท้ ถือว่าศัตรูมาก็ในรูปไหนก็ต้อง มีการ เรียกว่า ต่อสู้กันนั่น โดยการ เปลี่ยนความรู้สึก ท่านก็เอาการสาธยายนี่แหละมาเป็นส่วนกระตุ้น สาธยายธรรมที่ได้ศึกษามาเรียนมา ถ้ามันยังมีลักษณะ ท่านก็มองดูดวงดาว ทิศทางต่างๆ ถ้ายังอยู่ในสภาพ ท่านก็เปลี่ยนอิริยาบถเดิน ทำนองนี้ ให้มันหลับในขณะที่มีส่วนของการเดิน ท่านก็อาศัย การหาวิธีการกำจัด เราก็เหมือนกันทินมิทะ มันเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ปัญญาของเรานั้น ซบเซา ไม่ เกิดความรู้สึกในทางให้เกิดความเจริญ เราก็หาวิธีการกำจัด อุทธัจจะกุกุจจะ ความพุ่งสานรำคาญ ความลังเลสงสัย ที่มันเป็นส่วนกลางกั้นเหล่านี้ท่านเรียกว่าเป็นส่วนของ นิวรณ์นิวรณ์ก็เครื่องกลางกั้น ภาษาหนึ่งท่านเรียกว่ามาร มารที่มามีส่วนกลางกั้นนวงเหนียวไม่ให้เกิดผลในทางให้เกิดความสำเร็จ เราก็พยายามปลุกเราให้มันตื่นระบบประสาทเรานี่ให้มันตื่น <coughs> การใช้เสียงก็เหมือนกันพยายามใช้ให้มันอยู่ในลักษณะ ได้ ได้รูปของความรู้สึกที่อยู่ในสภาพ ที่เหมาะ ที่ควร อย่าปล่อย ถ้าเราปล่อยสปีดให้มันเฉยซามันโอ้ มันถูก ถูกลากลงทาง ความรู้สึกของ ความเสื่อมที่เราเรียกว่า อันตราย อันตรายที่อยู่ในรูปแบบของบัญญัติภาคปริยัติการศึกษา ที่มีส่วนกลางกั้นไม่ให้เราได้ผล ในทางให้เกิดความสำเร็จ ท่านก็บอกว่า ท่านให้ข้อคิดเป็นหลักว่า เบื่อ ภาษาหนึ่งเราก็พูดกันอย่างนั้นไม่ใช่เบื่อหน่าย แต่มันเบื่อด้วยอำนาจของ อกุศลอารมณ์ ของบาปธรรม เบื่อต่อคำแนะนำสั่งสอน และก็ขี้เกียจทำตาม มันมีเป็นอย่างนั้นมันเป็นลักษณะอย่างนี้มันต้องมีทุกคนก็ต้องมี มันไม่ อยากจะ ยอมรับ ไม่อยากจะเชื่อ ทำนองนี้ ข้อสองที่ท่านถือว่าเป็นอุปสรรคนั้น <coughs> นั่นก็มีลักษณะ ลุอำนาจของความอยากเป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้อง อดทนต่อความอยากไม่ได้ ความอยากมันมีหลายประเภทความอยากตามปกติของการ ทำหน้าที่ ของร่างกายด้วยการเปลี่ยนแปลงด้วยอาการของการขับถ่าย เป็นความอยากตามธรรมชาติ แต่เราก็ไม่ได้ถือว่ามัน เป็นอุปสรรค มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบของการขับถ่ายเท่านั้น แต่ความอยากที่ถือว่าเป็นส่วนทำให้เรานั้น ขาด ขาดความ ความงาม ขาดความเรียบร้อยขาดความรู้สึกของศีล ความอยากที่มันมีส่วนเจือด้วย <coughs> อกุศลอารมณ์ของบาปธรรมประเภทความโลภ ความโลภมันมาในรูปแบบของอาศัยความอยาก เราต้องระมัดระวังมีสติมีปัญญา อย่าให้มันมีอำนาจอย่าให้มันลากเราไป เราพยายามทวน ให้อยู่ใน รูปแบบของการเป็นอยู่ ของอริยวงศ์วงของพระอริยเจ้า มักน้อยสันโดษ คำว่ามักน้อยสันโดษคือยินดีตามหลักที่เรียกว่ามันเป็นความบริสุทธิ์เป็นความ ดี และอยู่ในหลักของ ความเป็นอยู่แบบสมณะ ก็อยู่กันอย่างนั้น <coughs> นั้นเราไม่ควรที่จะส่งเสริมด้านนี้ มันจะทำให้ เป็นที่รังเกียจของสังคมและก็เป็นอันตรายต่ออกุศลธรรมทั้งหลายด้วย โลโทโลโภธัมมนังปริปันโท ความโลภเป็นอันตรายต่อธรรมทั้งหลาย นี่เอามาคิดกันดู มันจะจริงหรือไม่จริงก็คิดกันดู เอามาทบทวนดู มันทำให้เกิดเป็นที่รังเกียจสังคมดูถูกมารยาทขาดความสวยงาม และก็กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวด้วย ต้องมอง นี่ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคเป็นอันตราย ข้อที่สาม ท่านก็บอกว่ามีส่วน ของความเพลิดเพลินในเรื่องของกามคุณ อยากให้มันมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่รู้ยิ่งขนาดไหน ความสุขที่ถือว่าเป็น อุปสรรค นั้นเป็นความสุขที่เป็นมายาเป็นความสุขที่มีอันตราย มีสารที่เป็นโทษเจือปนอยู่ด้วย เรื่องกามคุณ ไม่ใช่เรื่องความสุข เป็นเรื่องที่มีส่วนบดบังเอาสิ่งที่เป็นโทษเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง มันทุกข์มันก็ เกิดขึ้น ทุกข์มันก็มีขึ้น นั้นเราก็พยายาม เรื่องกามคุณ กามคุณเป็น ธรรมของชาวบ้าน เป็นธรรมของปุถุชน เป็นธรรมของ ชนกลุ่มที่เราเรียกว่ากระขละกระขละชนกระขละ <coughs> คนเขา แล้วก็พยายามให้อยู่ในรูปแบบของ สมณะรูปแบบของพระผู้สะอาด ผู้มีความรู้สึกมีความบริสุทธิ์นี่ เราอยู่กันอย่างนั้น นี่ก็ถือเป็นส่วนหนึ่ง ของอุปสรรคและอันตราย อุปสรรค ข้อสุดท้ายมาในสัญชาตญาณ มาในรูปแบบของชาตญาณของการสืบเผ่าพันธุ์ ที่เราเรียกว่า มีความรู้สึก มีความพอใจในเพศ เพศตรงกันข้าม ที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ อิตถีลิงณปุงสกลิง เพศหญิงเพศชาย เราต้อง ระวัง ระวังอย่าให้มันครอบงำ ถ้าไม่ไม่มีความรู้สึกอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็บอกว่ามันไม่มีที่พัฒนาไม่มีที่ปรับปรุง ที่มันเป็นส่วนไม่ดีไม่งามนั่นแหละเราปรับปรุงให้มันงามให้มันดี แล้วก็มาดำเนินความเป็นอยู่แบบผู้ตื่น ในช่วงแห่งปัจฉิมยาม อาการของแสงสว่างนั้นจะสอดแทรก ทำลายความมืด กำจัดความรู้สึกให้เรามีความรู้สึกสะดวก แล้วก็มาทำหน้าที่ อย่างสมณะพระพุทธเจ้าท่านใช้อริยบทของการเดินจงกรม ในส่วนของรุ่งราตรี ท่านไม่ได้มีความรู้สึก ลุ่มหลงหลงไหลในธาตุอันเป็นส่วนหนึ่งของรูปขันธ์ ที่มีส่วน จำกัด ตามอายุการอายุไข ถึงเราจะมีส่วนทนุถนอมแบบ บำรุงบำเรอมันก็ถึงวาระมันก็เสื่อมสลายอยู่ดีมันก็หมดสภาพอยู่ดี เราก็เห็นเห็นกันอยู่เป็นข้อมูลบัพพบุรุษปู่ย่าตายาย ที่เป็นผู้ให้กำเนิดเราไปไหนเราก็ถามดูเขาพอเห็นได้ นั่นคือธรรมชาติเขาทำหน้าที่ ก็ต้องดูอย่างนั้นจะไม่ได้เกิดความรู้สึก ในทางให้เกิดความสำคัญอุปทานการยึดถือ ว่านี่คือของเรานี่คือเรา มองในแง่ไม่ให้เกิดอารมณ์แบบโลก อารมณ์แบบความรู้สึก เรียกว่า พอใจและไม่พอใจ วันนี้เราก็ได้สวดอัตตาปิสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง มีสติมามีส่วนกำจัด โสมนัสโทมนัสอันเป็นโลกออกเสียได้ โสมนัสกับความยินดีโทมนัสกับความยินร้าย ความไม่พอใจ นี้มันเป็น กิริยา ของ ปุถุชน ที่เราถือว่าผู้ยังเยาว์ยังเด็ก อีแต่ ในรูปการที่ถือว่าเป็นลักษณะ ไม่เจริญ แล้วก็มาเปลี่ยนความรู้สึกของเรา โดยการกำหนดโลก สร้างความรู้สึกของเราให้มีการกำหนดรู้ แบบ เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของผู้ทำหน้าที่ นำทำหน้าที่ดู ทำหน้าที่เห็นทำหน้าที่ให้เกิดความรู้ที่ถูกต้องและเป็นจริง ฉะนั้นเราก็มามีส่วนของการกำจัดฉะนั้นนิวรณ์ก็ถือว่าเป็นส่วนที่เราจะต้อง พันพา ให้ เพราะมันเป็นส่วนหน่วงเหนี่ยวเป็นส่วน ทำให้เราไม่ เกิดความรู้สึกในทางเป็นไปเพื่อความเจริญและก้าวหน้า แล้วก็มากำจัดมันออกเสีย โดยการมาการเป็นอยู่แบบผู้ตื่น เรียกว่าดำเนินความเป็นอยู่ตามรอย ของพระสงฆ์ สุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรงญายะปฏิปันโนเป็นผู้เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเห็นภัยในวัฏสงสาร และก็สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติชอบยิ่งเป็นเนื้อนาบุญ คำว่าเนื้อนา บุญ มันเป็นผู้มีส่วนให้ความดีกับผู้อื่นบังเกิดขึ้น ทำให้ เป็นบุคคลที่เรียกว่า เป็นปูชนียบุคคลเป็นกัลยาณมิตรนำทางที่เป็นชีวิตที่ให้เกิดความรู้สึกรุ่งเรือง ก็มาฝึกอย่างนั้น ฉะนั้น การเจริญสมณธรรม ให้มันเป็นไปในคันลองของความเป็นผู้มี ไตรสิกขามีอาธิศีลสิกขามีอาธิจิตตสิกขา มีอาธิปัญญาสิกขา มีความงาม ในรูปแบบของการสำรวมเกิดความเรียบร้อย มีความงามของจิต ที่ ไม่มีความรู้สึกบดบังด้วยอกุศลอารมณ์ ของบาปธรรม ก็มีความงามด้วยความรู้สึกที่เรียกว่ามีความเห็นถูก <coughs> นี่ก็ถือเป็นการส่งเสริมเรา เสริมเราให้เข้าสู่คันลองว่าเป็นบุคคลที่ต้องปรับปรุงพัฒนา ให้กลายเป็นบุคคลที่พัฒนาแล้ว <coughs> คำว่าพัฒนาแล้วนี่ก็เปลี่ยนนิสัยได้ เปลี่ยนนิสัยจาก ดำไปหาขาว จาก สุข ทุกข์ไปหาความสงบ แล้วก็ต้องมีลักษณะ เห็นความสำคัญอย่างนี้จึงจะทำให้เกิดพลังเกิดกำลัง เป็นส่วนหนึ่งของศรัทธาพละ วิริยะพละสติพละ สมาธิพละและก็ปัญญาพละ <coughs> กำลังที่เกิดขึ้นจากความเชื่อมั่น อันเกิดขึ้นจาก การฝึกฝนการกระทำการอบรมบ่มเพาะ ถักทอให้เป็นไปในรูปแบบของความดี นี้ก็เราก็มีส่วนให้ความสำคัญกันอย่างนั้น ฉะนั้นก็ให้เราได้ให้ความสำคัญต่อโอกาสตัวเองให้มากที่สุดแหละ หมอกเมฆ ใหญ่มาปิดบัง ให้มันเกิดความรู้สึก สว่าง และก็เกิดความรู้สึก เป็นพลังด้วย แสงสว่างอะไรเสมอเมื่อเหมือนด้วยแสงสว่างของ สัมมาทิฏฐิปัญญาไม่มี เราก็รู้จักกัน นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ไม่ต้องกลัวต้องฝึกหัด คำสอนของพระพุทธเจ้าต้องชนะเสมอ ไม่ใช่ อ่อนแอ ต้องชนะเสมอต้องเข้มแข็งเสมอ จึงจะทำให้เราเกิดผู้สึกว่ามีความรู้สึกเป็นกำลัง ถ้ายังไม่ชนะ มันก็ยังมีส่วนทำให้เกิดความรู้สึก ลงทางต่ำจนได้ เราต้องชนะให้ได้ ชนะกามคุณ ชนะตาเห็นรูปชนะหูฟังเสียงชนะจมูกดมกลิ่นชนะลิ้นลิ้มรส ชนะกาย ถูกต้อง โผฏฐัพพะ แล้วก็ชนะธรรมารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับใจ อยู่อย่างผู้ไม่มีความรู้สึกยินดียินร้ายเป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ที่ถือว่าเป็น สถานที่ไกลจากข้าศึกไม่มีข้าศึก ก็อาศัยเป็นผู้ที่เรียกว่า ให้การปรับปรุงกันนี่แหละ